สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาไปดูรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กแต่ความสามารถไม่เล็กเลย กับ BYD Seagull รถ EV สุดคุ้มที่กำลังสร้างกระแสแรงในตลาดโลก และล่าสุด เตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ หลายคนอาจสงสัยว่า BYD Seagull คือรถแบบไหนมันน่าสนใจยังไงและที่สำคัญ เหมาะกับการใช้งานในไทยหรือเปล่า วันนี้เราจะพาไปรู้จักกันแบบละเอียด BYD Seagull เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาในขนาดคอมแพคเหมาะกับการใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ ตัวรถมีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ดีไซน์ทันสมัยมากเส้นสายชัดเจนไฟหน้าเลดรูปทรงเฉี่ยวเฉียวให้ความรู้สึกสปอร์ตและยังแฝงความน่ารักแบบมินิมอลอยู่ในตัว แม้จะเป็นรถไซส์เล็กแต่ภายใน BYD Seagull กลับกว้างขวางเกินคาดเบาะนั่งออกแบบมาให้รองรับการนั่งได้สบาย ไม่รู้สึกอึดอัดมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ คอนโซลกลางเรียบง่ายแต่ทันสมัย รองรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนครบครัน ในด้านขุมพลัง BYD Seagull ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังประมาณ เจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิดทันใจอัตราเร่งดีมากเมื่อเทียบกับรถ EV ขนาดใกล้เคียงกันแบตเตอรี่มีให้เลือกทั้งขนาดเล็กและใหญ่ โดยรุ่นที่มีแบตเตอรี่ สามสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถเล็กขนาดนี้ จุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือราคาครับ ในประเทศจีน BYD Seagull มีราคาเริ่มต้นไม่ถึง สี่แสน บาท และหากนำเข้ามาจำหน่ายในไทยพร้อมการสนับสนุนจากภาครัฐ ราคาก็น่าจะอยู่ราวๆ ห้าแสน ถึง หกแสน บาทเท่านั้นถือว่าคุ้มมากสำหรับรถไฟฟ้าใหม่ป้ายแดงที่มาพร้อมระบบความปลอดภัยอย่างถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัวกล้องมองหลังและอื่นๆอีกเพียบ สิ่งที่ทำให้ Seagull น่าสนใจมากสำหรับคนไทยคือรูปแบบการใช้งานที่ตรงกับชีวิตในเมือง รถไม่ใหญ่เกินไปขับง่ายหาที่จอดง่ายชาร์จไฟได้ที่บ้านไม่เปลืองพื้นที่และค่าดูแลรักษาก็ต่ำกว่ารถน้ำมันหลายเท่า นอกจากนี้ยังเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นใช้รถ EV คันแรกด้วยงบไม่สูงแต่ได้เทคโนโลยีล้ำๆและประหยัดในระยะยาว ถ้าดูจากกระแสในประเทศจีนแล้ว BYD Seagull ขายดีมากมียอดจองถล่มทลายตั้งแต่เปิดตัว และถ้าเข้ามาไทยเมื่อไหร่ก็คาดว่าจะได้รับความนิยมไม่แพ้กัน เพราะตรงใจผู้ใช้ที่ต้องการรถเล็ก ราคาไม่แพงแต่ฟังก์ชันครบ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเห็นภาพของ BYD Seagull ชัดเจนมากขึ้น และถ้าใครกำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรก ที่ทั้งน่ารักประหยัดและใช้งานง่ายรุ่นนี้คือคำตอบที่น่าสนใจมากครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจรถ EV ได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ